ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາພົບກັບຫ້ອງຈາກ room 555 ຄືເກົ່າເນາະ. ມື້ນີ້ກຳລັງຊິຕຽມເຄື່ອງ ແລ້ວກໍຕັດໄປໃສ່ຕົວນັ້ນ. ເຮົາຊິຕຽມບັ້ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາໃສ່ໃນເຄື່ອງທີ່ອາຈານເພິ່ນບອກໃຫ້ວ່າມີຫຍັງແດ່ເນາະ. ເຮົາກໍເຮັດແບບນີ້ ເອົາທຽນ ແຍກທຽນອອກຄູ່ໜຶ່ງ ໃສ່ໃນບັ້ງ ໃນບັ້ງກໍມີດອກໄມ້ ແລ້ວກໍມີເງິນເນາະ. ຕອນນີ້ໄຟຟ້າຕົກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄຟຟ້າແບບເສັ້ນນີ້ ແປວ່າເຮືອນເຮົາມັນໃຫຍ່ຈັ່ງຊີ້ເນາະ ແລ້ວມັນແບ່ງເຄິ່ງໜຶ່ງ ເສັ້ນຫຼັງບ້ານກັບເສັ້ນເທິງເຮືອນຫັ້ນມີໄຟ ແຕ່ວ່າເສັ້ນໃນເຮືອນ ເສັ້ນໝ່ອງເຮັດວຽກນີ້ບໍ່ມີໄຟ. ດັ່ງນັ້ນເຮົາໄດ້ໄປຕໍ່ໄຟຢູ່ເທິງຫັ້ນລົງມາ ເພື່ອຊິຕໍ່ຕຸງຜ້າສະບົງໃຫ້ເພິ່ນເນາະ. ສະບາຍດີທ້າວບິກ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ.
ມື້ນີ້ເຈົ້າຊິໄປບວດເນາະ.
ແມ່ນ.
ບວດຈັກມື້?
ບວດ 7 ມື້.
7 ມື້ເນາະ ໄປສຶກສາສິນທຳ. ນີ້ຄືເຄື່ອງເພິ່ນຕຽມໄວ້ ຕອນນີ້ 3 ໂມງ ຈັກໜ່ອຍ 4 ໂມງ ອາຈານໃຫຍ່ເພິ່ນນັດພາ ໃຫ້ພາເພິ່ນຜູ້ນີ້ເນາະ ເຂົ້າໄປຫາອາຈານໃຫຍ່ເພິ່ນ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຖ້າແຕ່ໄຟມາ ແລ້ວກໍຊິມາຕໍ່ຕຸງຂອງຜ້າສະບົງເນາະ. ເຮົາຕ້ອງຕຽມນ້ຳສົ້ມເນາະ ແລ້ວກໍມີຢາສູບນຳ ເພິ່ນໃຫ້ຕຽມຈັ່ງຊີ້ ເພື່ອຄູ່ກັນກັບບັ້ງແບບນີ້ເນາະ. ດຽວຈັກໜ່ອຍໄປເບິ່ງເນາະ ໄປເບິ່ງນຳເພິ່ນ. ແຕ່ເອົາລົງກ່ອນ. ຊ່ວງນີ້ໜ້າບໍ່ໄຄເລີຍເນາະ ຫາກໄຄແຕ່ມັນບໍ່ຂຶ້ນເປັນຕຸ່ມແລ້ວໃດ ມີແຕ່ຮອຍເກົ່າມັນຊື່ໆ ກະເຕີບໜຶ່ງເນາະ.
ຕຽມໄປບວດ
ກຳລັງຊິໄປບວດເນາະຕອນນີ້. ຂ້ອຍຮູ້ໄດ້ເຈົ້າຄິດຫຍັງຢູ່ ເຈົ້າກໍໄປຕັດຜົມມື້ວານນີ້ <laughs> ແລ້ວເຈົ້າກໍຊິໄດ້ແຖຜົມອີກ.
ແມ່ນ ຊົງຜົມມັນບໍ່ຖືກໃຈກໍເລີຍຕ້ອງໄປແຖ.
ແຖໝົດເລີຍເນາະ. ໂອ້ ໄປ ໄປຊະ. ນີ້ຄືບັນດາເຄື່ອງທີ່ຊິເອົາໄປ. ດຽວອີກປະມານ 15 ນາທີກໍເອີ້ນເຈົ້າວ່າເຈືອບິກ <laughs> ບໍ່ໄດ້ເອີ້ນວ່າທ້າວບິກຄືເກົ່າໄດ້ເດີ.
<coughs> ก็พากันไป เอาเพิ่นไปบวชอยู่วัดบ้านคงน้อยเนาะ วัดอาจารย์สมมัก มื้อนี้ฟ้าครึ้มๆพี่น้อง คือฝนสิตก แต่ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิตกหรือบ่ เออ พระธาตุสีเฮือนใหม่ เฮือนหลังนี้เฮือนเก่าเฮือนแก่เด้ สมัยตะกี้ยังน้อยกะมาลินตะกี้มันต่ำๆมันเป็นหนองปลาอยู่หลุมตึกป่าซะอย่างที่ในเฮือนเขา มันเป็นเฮือนห่างบัดเดี๋ยวนี้เขาจะก็มาให้พวกเก็บกู้ระเบิดอยู่ ตอนนี้สโมสร เมืองคงเซโดน อยู่หันกับเฮือนบ่ไล่ <laughs> เอ้าเขาเฮ็ดหยังนี่ โอ้ เขาจะขายเครื่องพี่น้อง นักเรียนยังเรียนอยู่เด้นี่ นักเรียนยังเรียนอยู่เนาะ เขาบ่ทันได้เลิกเรียนซ้ำเด้นักเรียนลาวเขาจะก็ใส่เครื่องประมาณนี้แหละ ใส่ซิ่นใส่เสื้อขาวเนาะ <laughs> เอ้าโรงเรียนประถมบ่ได้เข้าบ่นี่ ประถมคือเงียบแท้ เออตอนนี้โรงเรียนอนุบาลพี่น้องแปลว่ามีโรงเรียนอนุบาลประถมแล้วก็ม.เรียนกันเลยนี่โรงเรียนอนุบาลอยู่นี่ แล้วก็อยู่บ่อนนี่แม่น นั่นเดินเตะบ้านของเมืองคงเซโดนเนาะ สนามเตะบ้านมีงานมีหยังหรือว่ามีงานมีตติ้งงานอิหยังก็มาจัดอยู่นี่แหละ แต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นบ่อนเลี้ยงงัวไปก่อน <laughs> งัวเต็มเลย นี่เฮือนขาวพี่น้องเฮือนขาวสมัยตะกี้ หลังนี้เป็นเฮือนที่คลาสสิกเลย แล้วก็สห้องมักหลังนี้เฮือนอาจารย์อุทองนี่ แบบเฮือนเก่าอยู่แต่ว่างามได้เฮือนเรา มันเป็นแบบตะกี้เลยอะนะ แถวบ้านของหน่อยสิเห็นเฮือนแบบเฮือนตะกี้แต่ว่าเป็นเฮือนของคนที่แบบว่า มีอันนั้นแหน่มีฐานะแหน่หั้นนะ ของสมัยตะกี้แบบมันบ่ถึงกับเป็นเฮือนที่เป็นเฮือนคนถูกเป็นเฮือนกลางหยังนะเป็นเฮือนของคนชนชั้นกลางว่าซั่นซะ เดี๋ยวจะไปถามอาจารย์เพิ่นก่อนเนาะ ผู้เพิ่นสิบวชให้แต่ว่านี่คือเขาเอิ้นว่าสิมหรือว่าหอแจกเนาะเขาเอิ้นว่าสิมบ่ เขาก็สร้างในปี 2503เด้อพี่น้องเด้อก็มีอายุหลาย หลายเกือบจะ 100ปีเนาะ2563 60ปีพี่น้องพอดี60ปีสิมหลังนี้ หอเพิ่นสิมหรือหอแจก เนาะ คนลาวแท้ๆยังเอิ้นบ่เป็นเนาะเจ้าของนี่ก็ได้ เดี๋ยวขอไปถามเพิ่นก่อน นี่คือบรรยากาศในวัดบ้านโคงน้อยเนาะพี่น้อง อยู่หันบ่อนครูบาเพิ่นอยู่ นี่เราก็สิมาหาอาจารย์ใหญ่เพิ่นก่อนบัดหนึ่ง ຈົບສິ້ນເນາະ ພາລະກິດການເອົາຈົວບິກມາບວດເນາະ ການບວດຢູ່ລາວເປັນແນວໃດ ກະຈະປະມານນີ້ເນາະ ຄ່ະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຕ້ອງຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເດີ ບາຍບາຍ. ທ້ອງຟ້າ ຟ້າຄຶ້ມໆເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ເວົ້າເພິ່ນໄວ້ບໍ່ວ່າ